เป็นคู่ผู้ชายครับ และตอนนี้ครับ เขากำลังหาอยู่นะฮะว่า เอ๊ะปลดล็อกตรงไหนนะ เอาละครับ เรามี ส่งเสียงให้กับ ซีแล้วก็นูนิว ส่งเสียงให้กับซีแล้วก็นูนิว มาแล้วคู่จิ้นของเรานะครับ อีกหนึ่งคู่นะครับ มาเลยฮะ เอาละครับ แน่นอนว่าทุกคนที่มา Pink Carpet ของเรานะครับ ก็ต้องผ่านนะครับ มุมกล้อง Glambot ของเราที่ทาง Lazada เตรียมไว้ให้นะครับ คือถ่ายเสร็จปุ๊บ คือสามารถดูคลิปได้เลยอะว่ามัน สามร้อยแปดสิบ องศานะครับ มันจะออกมาขนาดไหนนะฮะ อุ้ยเขามีสบตากันด้วยเมื่อกี้นี้ผมแอบเห็น นี่ นูนิวน่ารักเสมอเมื่อยิ้ม ส่วนพี่ซีของเราแค่เพียงเขายิ้มมุมปากก็โอ้ยใจละลาย โอเค ซีนูนิวของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับ ตรง backdrop ของ Lazada Fashion ด้วย แล้วก็จะมีแจกโค้ดส่วนลดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอฟังกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ทั้งคู่นะครับได้ ถ่ายภาพกันสักนิดนึงนะครับ วันนี้ชุดของทั้งซีแล้วก็นูนิวนะครับ เราสามารถ Image Search Steal the Look ของทั้งคู่ได้เช่นกันเลยนะครับ อ่า วันนี้น้องซีก็มาในแจ็คเก็ตหนังสีชมพู เท่มาก ๆ เลยทีเดียว เดี๋ยวจะต้องขอ Steal the Look นะครับของคุณซีพฤกษ์สักนิดหนึ่งเพราะว่าอยากแต่งแบบนี้บ้างได้ไหมฮะ ได้มาแล้วนะครับ ส่งเสียงให้กับซีแล้วก็นูนิว สวัสดีครับนูนิว
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับพี่พุทธ
บ
ซีสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคัรับ
บ หล่อน่ารักไหมฮะ น่ารักไหม ต้องบอกว่าเป็นสองหนุ่มนะครับที่แฟนคลับเยอะมากๆ แล้วก็งานเยอะมากๆ ช่วงนี้นี่มีถ่ายซีรีส์ถ่ายละครกันอยู่คนละกี่เรื่องฮะ
อ๋อกำลังเร็วๆนี้กำลังจะเปิดกล้องซีรีส์ของค่ายดูมันดิครับ ซีรีส์เรื่อง Zomvivor ครับ
โอ้ยเป็นแนวไหนอะไรยังไงครับเปิด
เป็นแนวซอมบี้ครับ
เป็นแนวซอมบี้เหรอ
ใช่เป็นแนวซอมบี้เลยพี่พุทธพี่พุทธอยากเล่นเป็นซอมบี้ไหมฮะ
เหรอ โอ้ยอยากเหมือนกันนะ
สนุกนะ
แล้วคนจะจำพี่ได้ไหมก่อน โอ้ยแต่พูดถึงน่าดูมากเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วอย่างนี้งานเยอะอย่างนี้มีเวลามาช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ไหม
โหแน่นอนแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าเวลาช้อปปิ้งเราไม่ต้องเดินไปไหนเราแค่นั่งอยู่กับที่
อ่ะ
เข้าแอป LAZADA
อยู่ อยู่กองซอมบี้เราก็ช็อปได้
ช็อปได้
ช็อปได้ครับ
ยังไงครับ
ครับผม ช็อปได้ตลอดเลยครับผมปกติเวลาเราถ่ายซีรีส์ใช่ไหมครับผมจะเข้าไปในหมวดสกินแคร์ครับ Last Beauty
อ่า
ใช่เราต้องดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดเวลา
โอ้ถึงว่าดูแบบว่าหล่อตลอดเวลาเลย
อ่า
ใช่ครับ
ก็คือไปที่ Last Beauty อะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมฮะมีคูปอง สิบสอง สิบสอง นะครับในวันนี้นะฮะก็ลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับและนอกจาก Last Beauty ที่ชอบเข้าไปช็อปสกินแคร์ต่างๆแล้ววันนี้มีอะไรพิเศษให้แฟนๆของซีแล้วก็นูนิวเขาได้ฟินกันบ้าง
เราสองคนมีโค้ดพิเศษครับผม
ใช่ครับ
โค้ดอะไรอะฮะ
วันนี้เรามี สอง โค้ดเลยครับอ่ะถ้าของผมก็เป็นโค้ดนุนิวสิบสอง
ครับ
สิบสอง โค้ดครับ
นูนิว ไม่ต้องทำตาหวานใส่พี่ก็ได้พี่ก็เขินเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะ
โค้ดอีกทีฮะ
นุนิวสิบสอง สิบสอง โค้ดครับ
ครับนูนิวเอ้ยโค้ดอะไรนะผมก็มัวแต่เคลิ้ม นูนิว นูนิวสิบสอง สิบสองโค้ด
ครับ
ลดไปกี่บาท
ลดไปเลย หกสิบ บาทครับ
หกสิบบาท
เอาไปใช้ได้เลยครับ
อ่าซีเราอย่าน้อยหน้า
ของผมก็เหมือนกันของผมก็เหมือนกันพี่พุทธ
ครับ
สี่สิบสอง สิบสอง โค้ดครับผม
ครับ
ลดไปหกสิบ
ซี
บาทเหมือนกันครับ
ลดไปเลยหกสิบบาทนะครับจะเลือกใช้โค้ดของใครก็ได้เลยนะฮะเอาละครับนี่ฮะฝากกันด้วยแล้วกันนะครับนี่คือโค้ดนะฮะของ ซี สิบสอง สิบสอง โค้ดแล้วก็นูนิวนะครับ สิบสอง สิบสอง โค้ดนะครับได้โค้ดส่วนลดไปเลยหกสิบบาทนะครับเอาล่ะส่งเสียงให้กับซีแล้วก็นูนิว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพกันนิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับ รวมถึงใครที่ดูอยู่นะครับผ่านทาง LazLive นะครับบนแอปพลิเคชันของ LAZADA นะครับ วันนี้สามารถ steal the look กันได้เลยนะครับสามารถแคปภาพ แล้วก็เอาไป image search กันได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดนะครับของทั้งคู่ด้วย C แล้วก็นูนิว C สิบสอง สิบสอง โค้ดนะฮะลดหกสิบบาทแล้วก็นูนิว สิบสอง สิบสอง โค้ดนะฮะลดไปเลยหกสิบบาท เดี๋ยวรบกวนมองกล้องพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะฮะ ได้ยังพี่ได้แล้วนะโอเค ถูกใจนะ อ่ะซีนูนิวทางนี้หน่อยซีนูนิวทางนี้รูปหนึ่งครับ อ่า โอเค ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ศิลปินที่งานเยอะมากๆแต่ก็ยังดูแลตัวเองดีหัวจรดเท้าเลยนะครับทั้งเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวนะครับอย่างน้องซีเมื่อกี้นี้เขาบอกแล้วนะครับว่าต่อให้เขางานเยอะขนาดไหน Last Beauty นะครับจะเป็นช่องทางที่ง่ายมากๆนะครับในการที่จะเข้าไปช็อปเครื่องสำอางต่างๆนะครับในแอปพลิเคชันของ LAZADA นั่นเอง โอเค ส่งเสียงอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้กับซีแล้วก็นุนิว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ซีกับนุนิวไม่ไปไหน เพราะว่าเดี๋ยวเขายังมีกิจกรรมของเราอีกเยอะแยะมากมาย อุ้ยนี่อะไรอะ ทุกคนขอยืมหน่อย เพิ่งเคยเห็น เฮ้ย นี่ ใครที่ดูไลฟ์อยู่ เคสซีว่ะ ดู เป็นเคสที่ซิกแพคแน่นมากซีซี เห็นป่ะ อะไรนะ อยากได้เหรอ ซีนุ่นซีดูที่จอ โห แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเอาใดๆหน้าพี่พุทธนันมันมากเลยฮะ อ่ะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ นี่ ว่างๆทำให้พุทธสักอันหนึ่งนะ เอาละครับ ตอนนี้ซีกับนุนิวนะครับ ก็ กำลังถ่ายภาพอยู่นะครับ ซึ่งใครที่นั่งอยู่นะครับ
Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares. 'Cause I can give it all away if he won't be here next year. Feeling Christmas all around, and I'm trying to play it cool, but it's hard to focus when I see him walking across the room. Let it snow is blasting out, but I won't get in the mood. I'm avoiding every mistletoe until I know it's true love that he thinks of. So next Christmas, I'm not all alone, boy. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares. 'Cause I can give it all away if he won't be here next year. I've been down this road before, fell in love on Christmas night, but on New Year's Day I woke up and he wasn't by my side. Now I need someone to hold, be my fire in the cold. But it's hard to tell if this is just a fling or if it's true love that he thinks of. So next Christmas, I'm not all alone, boy. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares. 'Cause I can give it all away if he won't be here next year. Oh, I wanna have him beside me like ooh. On the twenty-fifth by the fireplace, ooh.
But I don't want a new broken heart. This year I've got to be smart. Oh, baby. If it will be, if it will be here. Oh, Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares. 'Cause I can give it all away if he won't be here next year. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares. 'Cause I can give it all away if he won't be here next year.
สวัสดีครับ หล่อขนาดนี้มันผิดกฎหมายเหรอฮะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม
จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้ว ถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวัน และไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอแชร์ให้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายทริปที่เหล่านั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน ไม่รวมอีกเรื่องที่ยังสำคัญ ลูกเราที่สักวันจะเกิดมา ด้วยปัญหาสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อนคอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉันขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและแอนไปจุมพิษเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและแอนไปจุมพิษเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและแอนไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง นะเธอ
ขอบคุณครับ
อยู่ดีๆก็มีอาการ เจ็บตรงอกข้างซ้ายและทรมาน น้ำในตาก็ไหลออกมาอย่างนี้
ราวกับว่าจะชีพจรเต้นโดยไม่เคยสนหัวใจที่มี อาการไม่ค่อยจะดี
คุณหมอครับ อันที่จริงแล้วนะ ฉันไม่ได้มีใครฉันแค่ไม่มีใครเพราะยังรออยู่ทั้งใจ
คนไข้ครับ ปวดตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เจ็บหน่อยนะ เขาไม่ได้คิดอะไร
อยากจะมาก็มา อยากจะหายก็หาย มาทำให้ขาดไม่ได้เธอเลี้ยงไข้กันอย่างนี้ ก็ปวดใจไม่หายสักที
อยากจะมาก็มา อยากจะไปก็ไป วินิจฉัยหน่อยได้ไหม เก็บไว้คงเป็นโรคร้ายในใจว่าก็อยากจะหายไวๆแต่ไม่หายไปได้ไหมคุณ โอ้
อยู่ดีๆก็ป่วยลงใจ ที่ไม่ว่าจะรักเขาไปเท่าไหร ก็เหมือนไม่พอและต้องมารออย่างนี้
วนกลับมาเมื่อเธอต้องการ พอจะไปก็ทิ้งให้ทรมานแต่ฉันก็รออยู่ดี โอ้ย
คุณหมอครับ
ครับ
อันที่จริงแล้วนะ ฉันไม่ได้มีใคร ฉันแค่ไม่มีใคร เพราะยังรออยู่ทั้งใจ
คนไข้ครับ
ครับ
อดทนได้ใช่ไหม ช่วงนี้เจ็บหน่อยนะ เพราะยังไงเขาก็ไป
อยากจะมาก็มา อยากจะหายก็หาย มาทำให้ขาดไม่ได้เธอเลี้ยงไข้กันอย่างนี้ ก็ปวดใจไม่หายสักที
อยากจะมาก็มา อยากจะไปก็ไป วินิจฉัยหน่อยได้ไหม เก็บไว้คงเป็นโรคร้ายในใจว่าก็อยากจะหายไวๆแต่ไม่หายไปได้ไหมคุณ ถ้ามันเจ็บเกินไป
ถ้ามันเจ็บเกินไป
เกินจะรักษา
คงเจ็บน้อยกว่าถ้าไม่ต้องตื่นขึ้นมา
ปล่อยเวลาให้ไหลช้าเหมือนน้ำตา
อยากจะมาก็มา อยากจะหายก็หาย มาทำให้ขาดไม่ได้เธอเลี้ยงไข้กันอย่างนี้ ก็
ก็ปวดใจไม่หายสัก
ทีอยากจะมาก็มา อยากจะ
ไปก็ไป วินิจฉัยหน่อยได้ไหมเก็บไว้คงเป็นโรคร้ายในใจป่วยก็อยากจะหายไวๆแต่ไม่หายไปได้ไหม
คุณ
โอ้ โอ้